อัปเดตตลาดนักเตะ 24 มกราคม ที่ Official ไปแล้วนั้นมีเวสต์แฮมยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวคาลวินฟิลลิปกองกลางวัย 28 ปีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้ว ด้วยสัญญายืมตัวครึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดอีกจำนวนหนึ่ง และขุนค้อนจะออกค่าเหนื่อยทั้งหมดตลอดสัญญายืมตัว แอสตันวิลล่าคว้าตัวคอสตาเดเนลโควิชแบ็คขวาดาวรุ่งเลือดเซิร์ฟจากเลสตาเบลเกรดพร้อมปล่อยนักเตะให้สโมสรเดิมใช้งานจนจบฤดูกาลยูเวนตุสคว้าเดียโก้ซาโลเซนเตอร์แบ็กชาวโปรตุเกสจากริวด้วยค่าตัว 3.6 ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 เชลซีดึงเดียโก้โมเรล่าปีกขวาดาวรุ่งชาวโปรตุเกสกลับมาจากสัญญายืมตัวที่โอลิมปิกลียง ฮอฟเฟนไมน์ยืมเดวิดยูลาเชก แบ็กซ้ายทีมชาติสาธารณรัฐเช็กของเบนฟิก้ามาใช้จนจบฤดูกาล อัลเมเรียยืมลูก้าโรเมโรกองกลางดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาของเอซีมิลานมาใช้งานจนจบฤดูกาล ขณะที่กำลังเจรจานั้นมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมขายกาเซมิโร่กองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนในเดือนนี้โดยมีอัลนัสเซอร์กำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ปีศาจแดงใกล้ตกลงปล่อยตัวแดนกอร์กองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษให้ปอร์ตเวลยืมไปใช้งานจนจบฤดูกาล นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจจำเป็นต้องขายบรูโน่กิลมาไลส์กองกลางชาวบราซิเลียนและอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าชาวสวีดิชเพื่อให้อยู่ในกรอบกฎระเบียบควบคุมทางการเงินและพร้อมปล่อยมิเคลอัลเมรอนกองกลางตัวรุกชาวปารากวัยให้อัลชาบับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ตัวนักเตะก็พร้อมที่จะย้ายไปลีกซาอุเช่นเดียวกัน แอสตันวิลล่าได้ปฏิเสธข้อเสนอจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ขอยืมตัวพ่วงออปชั่นเพื่อซื้อขาดจอห์นดูรานหัวหอกดาวรุ่งทีมชาติโคลัมเบีย และเบนกอดฟรีของเอเวอร์ตันได้รับความสนใจจากเอซีมิลานขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและลีดส์ยูไนเต็ดต่างก็เล็งแนวรับเลือดผู้ดีวัย 26 ปีอยู่เช่นกัน